สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้พารวยค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันงวดนี้จะเฮงเฮงปังๆเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมจะมีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูกันครับ ก่อนอื่นต้องดูงวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนนะครับงวดที่แล้วให้อะไรไว้ครับ
ค่ะ รอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ไว้สามดวงดาวก็คือห้าแปดสี่มาหนึ่งตัวค่ะ
มาไหม
มาค่ะ
มาห้า
มาทั้งห้ามาทั้ง
และแปดนะครับก็คือแปดก็ไปโดนแปดหกห้า ห้าก็ไปโดนหกหกห้า ห้าหกโอ้โหเป็นไงเฮงปังดังรวยบอกแล้วแต่ละสูตรแจ่มแจ่มทั้งนั้นส่วนเลขดาวดับนะครับหลักร้อยให้ดับสามไว้ก็ดับอยู่เพราะมันได้หลักร้อยออกแปดนะครับ
ค่ะ
หลักหน่วยเลิกบนดับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งก็ดับอยู่ดับหลักหน่วยเลิกล่างก็ดาวศุกร์เลขหกก็ยังดับอยู่สูตรดาวดับแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเดี๋ยวงวดนี้มีดาวอะไรฝากกันไปดูกันครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวสามดวงดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวจันทร์ครับ
เลขสอง
และอังคารครับ
เลขสาม
หก สอง สามอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวเตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังครับ อาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังครับถ้าดาวศุกร์เลขหกมา
ค่ะ เลขหกมาจับคู่ได้เป็นหกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด และหกเก้าค่ะ
ถ้าดาวจันทร์เลขสองมา
เลขสองมาจับคู่ได้เป็นสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหก สองเจ็ด และสองแปด
ถ้าดาวอังคารเลขสามมา
เลขสามมาจับคู่ได้เป็นสามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด และสามเก้าค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับไม่จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูดาวดับกันต่อนะครับงวดนี้ดาวดับหลักร้อยคือดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกบนคือดาวอังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวดับหลักหน่วยเลิกล่างคือดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ครับเอาไว้เป็นแนวทางครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยครับ ท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ